โอเคค่ะทำรถบังคับกันอันนี้เอากลับไปฝากคุณพ่อที่บ้านด้วยนะ โอเคนะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะและตอนนี้ลูกประคบสมุนไพรก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะปรบมือให้กับเด็กๆกันหน่อยเย
เย้
้ และในที่สุดนะคะทั้ง3ครอบครัวค่ะก็สามารถหาคำตอบได้แล้วนะคะในเรื่องของภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนั่นเองนะคะและก็รวมไปถึงค่ะทำลูกประคบสมุนไพรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเก่งมากๆเลยค่ะและวันนี้ทางเรานะคะขอมอบของที่ระลึกพร้อมเงินสนับสนุนต่อยอดความฉลาดรอบด้านจากโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่180 มิลลิลิตรให้ทั้ง3ครอบครัวเลยค่ะ
เด็กๆก็ได้ความรู้และความสนุกสนานนะคะ เด็กๆได้รู้จักท่าเกี่ยวกับการนวดแผนไทยนะคะ มีท่าต่างๆมากมาย เด็กๆได้ลองปฏิบัตินะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้กับที่บ้านหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ยาต่างๆที่มียาสมุนไพรเยอะแยะ นะคะ แล้วก็มีแต่ละห้องก็จะมีอาหารไปห้องอาหารเด็กๆก็เพลิดเพลินกับอาหาร เป็นอาหารสี่ภาคของบ้านเรานะคะ ก็จะมีภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน อาหารแต่ละอย่างที่เด็กๆได้เรียนรู้ ก็สามารถนำมา ใช้เป็นปรุงเครื่องปรุงยาได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ได้ความรู้ในจุดนี้ไปอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ได้มาเรียนรู้จักยาสมุนไพรของไทยแต่ละอย่างอะค่ะว่า มีวิธีการทำอย่างไรและยาแต่ละตัว ช่วยรักษาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่างไรบ้างและได้เรียนรู้วิธีการทำประคบสมุนไพรที่เอาไว้นวดแก้ปวดเมื่อยอะค่ะก็สนุกสนานดีค่ะ
ก็ได้รับความสนุกสนานนะคะ แล้วก็สิ่งแปลกๆใหม่ๆของ การนวดแผนไทยอะค่ะ แล้วก็รู้จักสมุนไพร แล้วก็สามารถที่ว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้อะค่ะ แล้วก็รู้จักการนวด น้องเขาก็ได้รู้จักว่ายาตัวนี้สามารถที่ว่าจะเอาไปทำอะไรที่ว่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอะค่ะ
ก็อันนี้ก็ได้รู้จักวิชาการแพทย์แผนไทยนะคะ ได้รู้จักวิธีการทำลูกประคบ ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยน้องก็สนุกมากนะคะ ได้ตำสมุนไพรได้ รู้จักวิธีการนวด รู้จักผักพื้นบ้านภาคใต้ ได้รู้จักวิธีการ แพทย์ของสมัยโบราณ สมุนไพรต่างๆค่ะ
ครับผมก็อย่างที่เราได้รับชมไปนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่นะครับ ให้พาลูกหลานมาเยี่ยมชมที่พิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทย ของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้นะครับ อยู่ไม่ไกลอยู่แถวกรุงเทพนะครับ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราสามารถที่จะไปปรับประยุกต์ใช้สมุนไพรกับลูกหลานได้อย่างไร นะครับถ้าคนในสมัยโบราณเนี่ยถ้าลูกเป็นหวัดเขาก็นำแค่หอมแดงมาทุบใส่ในน้ำร้อนให้เด็กสูดดมเอา อันนี้ก็ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกได้ ที่จริงยังมีสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายที่สามารถปรับไปใช้กับเด็ก ให้เหมาะกับอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นไข้หวัดมีเสมหะมีน้ำมูก ก็ใช้สมุนไพรพื้นฐานทั่วไปที่ปลูกได้ตามบ้านเรือนทั่วไปนะครับ
หมดเวลาของ Kids on Site แล้วค่ะ วันจันทร์หน้าพี่ออนจะพาน้องๆจากโรงเรียนอะไร ไปเรียนรู้กันที่ไหนต้องรอติดตามชมให้ได้นะคะ รับรองว่าสนุกสนานแล้วก็มีสาระดีๆ แบบนี้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแม่แล้วก็น้องๆทั้ง 3 ครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่จุ้ยค่ะ วิทยากรในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณครูหญิงค่ะ ทางด้านนี้เลยจากโรงเรียนอนุบาลฉัตรเฉลิมนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับเอื้อเฟื้อสถานที่ในวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ พิพิธภัณฑ์และศูนย์ฝึกอบรมการแพทย์แผนไทยค่ะ หมดเวลาของพวกเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอวัลตินสมาร์ท เย้